โดยปกติแล้วคนที่โดน call center เนี่ยรู้แต่ว่าโดน call center โดน call center แต่มันจะไม่รู้ว่าโดนยังไงถึงเรียกว่าโดน call center แล้วทำไมมันทำให้คนคนหนึ่งอ่ะมันถลำลึกไปได้ขนาดนั้น
คือคนอื่นเนี่ยโดนแบบว่า call center โอนเงิน
ใช่
ตำรวจนู่นนี่นั่น
โทรมาหลอกแต่อันเนี้ยมันเป็นอีกเลเวลหนึ่งเลยนะเป็นเลเวลจิตวิทยาในการหลอกเลยนะ ชอบผู้หญิงสูงอายุครับนี่จะเป็น keyword ที่ทำให้เปิดแบบ
ใช่
เปิดประตูกว้างรอรับเลย
มีเล่นหุ้นไหมมีอะไรไหมเรามาเล่นนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมื่นเสร็จก็ขยับเป็นแสนส่งดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วการที่มึงได้รับดอกไม้เนี่ยแล้วมึงปลื้มปิ่มแล้วมึงไม่เอ๊ะเลยเนี่ย
ตอนนั้นเอ๊ะเอ๊ะอะไรรู้ไหม
เอ๊ะอะไร
ทำไมเก็บค่าส่งที่กูอะ
คือคนไหนหน้าตาไม่ดีนี่อยู่ก็ไม่มองนะ
อยู่หน้าตาเฉยๆแต่เขามามองเอง
เดี๋ยวก่อน
เชื่อก่อน
พูดประโยคแรกว่า you เออ you แล้วก็แบบ you อะไรหลายรอบ สุดท้ายก็บอก you เราไม่ชอบผู้หญิงเราไม่ชอบผู้หญิง
ตอนนี้กูอยากรู้จริงๆว่าไอ้ที่มึงบอกว่ามึงบริสุทธิ์เนี่ยมึงผ่านมาเนี่ย3 ซีซั่นเนี่ย มึงยังบริสุทธิ์อยู่เปล่า
สิ้นสุดทางโสด
โอเควันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ได้แขกรับเชิญเพื่อนเราเอง
โอเคจริงๆแล้วเดี๋ยวก่อนรายการนี้ทำมาเพื่ออะไร
จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในวงการงานแต่งมานานมากทีนี้เราเคยจัดดอกไม้จัดอะไรให้คนที่เขาสมหวังไปแล้วอะทีนี้อยากจะรู้ว่าคนสมหวังทำไมเขาถึงสมหวังกันวันนี้จริงๆแล้วมันเป็นรายการที่จะมาหาเคล็ดลับมากกว่าว่าทำยังไงเพื่อที่ยังโสดอยู่เนี่ย จะไปสิ้นสุดสักทีเรื่องความโสดจริงๆแล้วเราอยากให้เหมือนกับคนที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะการที่จะดูว่าใครสักคนที่จะรักเราจริงหรือว่าคุกเข่าขอแต่งงานกันเนี่ยหรือว่าคนที่มันจะอยู่ใช้ชีวิตกันไปตลอดชีวิตเนี่ยอะไรมันเป็นตัวแปรที่ทำให้คนเนี่ยคิดได้ว่าเฮ้ยคนนี้แหละฉันจะแต่งงานด้วย บางทีเป็นเรื่องที่เราไม่รู้จริงๆนะว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจขออีกคนหนึ่งแต่งแล้วอีกคนหนึ่ง say yes เพื่อจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเนี่ยบางทีเรื่องตลอดชีวิตก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ถูกเอาแค่ชั่วคราวแย่
ใช่
แต่ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับแขกรับเชิญ
คนนี้เขาคิดว่าเขาเกือบจะสิ้นสุดทางโสดมาแล้วรอบหนึ่งนะ
อ๋อ เคยได้ยินเรื่องเล่าอยู่
เออแต่ทีนี้ก่อนที่จะไปสมหวังอ่ะมันต้องเอาเรื่องผิดหวังมาก่อนใช่ป่ะ
เรื่องผิดหวัง
เออ
มาในประเด็นหัวข้อถ้าเกิดอย่างนั้นสิ้นสุดแบบรูปแบบไหน
สิ้นสุดแบบ call center
อินเทรนด์มากมาก คอเซ็นเตอร์
วันนี้เราเลยมาในตอนมนต์รัก call center เริ่มต้นคุณเป็นใครเนี่ยยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
ชื่อยูค่ะ เป็นเพื่อนกับสองคนนี้นะคะ
คุณยู
อืม
คุณยู ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ทำงานเป็นเลขาแต่ไม่ระบุนะ
เลขา ไม่ระบุอ๋อ
อยากฟังเรื่องอันนี้จริงๆแบบเป็นรักครั้งแรกเลยหรือเปล่าเนี่ย
เออ มา
ครับ
ถ้านับครั้งที่สาม
โอ้ยที่สับไม่คบกันมาไม่เคยรู้เลยเนี่ย
อ่า ใช่
รับครั้งที่สามแต่ตอนนี้อายุก็ประมาณนี้นั่นคือค่าเฉลี่ยนี่คือ
แต่
20 ปีต่อคน
ครั้งแรกสมัยมหาลัย
พอสมัย
อ๋อมหาลัยมหาลัย
ครั้งที่สองก็คือ
แล้วครั้งที่สอง
ช่วงทำงานกลางๆเนี่ยอ่ะ
กลาง
งาน
แต่ละรอบนี้ทิ้งช่วงนาน
ครั้งที่สองนี่นานมากคบนานมากคบ
เรียกว่าคบ
จริงจังเลยคบตั้งแต่อายุ25คบนานมาก
ครั้ง ทำไมไม่เคยรู้เรื่องเลยอ่ะ
เพราะถ้าไม่มีปัญหามีความสุขก็จะไม่โทรหา
โอเคอันนี้ก็เข้าใจก็สมควร
พอดีมันมีปัญหาก็เลยโทร
โอเค
เออ
หา
เออ
โอเคโอเค
โอเค
พอมีความสุขมันก็จะลืมไปเลยไง
เข้าใจเข้าใจ เออเข้าใจถึงว่าหายไปช่วงหนึ่งมันก็กินก็ตอนโสดเนาะ
เออ
ก็เลยแบบคบคนที่สามนี่ก็คิดว่าใช่อ้าวไม่ใช่นี่
อ๋อโอเคงั้นเล่ารักแรกก่อนอ่ะคนแรกขอ
ก็สมัยมหาลัย
สั้น
มหาลัย
ง่ายๆเออก็คบ
ๆเป็นใครยังไงอันนี้พวกมหาลัยยังไม่เคยรู้หรือเปล่า
ครับ
นี่เปิดเผย
บางคนน่ะ
บางคนไม่เคยรู้
มาบางคนไม่รู้
แต่ไอ้ที่หยิมๆที่เราเคยชอบที่เรารู้กันอยู่อันนั้นนะที่เราไปชอบเขาตอนเขาเป็น
ใช้คำว่าเรา
ชายพจน์
อ่าฮะ
นี่เอกพจน์พหุพจน์ คือจะใช้เรา
เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าถ้าไอ้คนที่เราจริงจังอ่ะที่เขาตอนคบกันเนี่ยเขาเป็นชายพจน์แต่สุดท้ายเขาคือพจมานเราก็ คนนั้นเราก็รู้ว่าใครแต่เราอย่าเอ่ยนาม
แล้วเราไปรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นพจมาน
ก็มีวันหนึ่งเขามาหาเราที่ห้องที่หอไม่ห้อง
เขามาที่ห้องเลย
ที่ห้อง ที่ห้อง
ที่ห้องเราอยู่หอพักของมหาลัย
อ๋อ
อ๋อโอเค
แล้วสุดท้าย
เวลาผู้ชายมาหาเราที่หอนี่เราก็แบบแอบมีหวังแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ก็มีหวังเขามาแต่เช้าหอเปิดปุ๊บมาเลยอ่ะ
โอเค
โอ้โห
หอเปิดหอเปิด
ใช่หอเปิด6 โมงเลยมาแต่เช้าเลยไง
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงพอเขาบอกเขามาหาตอนเช้าอะ
คงแบบว่า
เออ
มันคงยอมแล้วแหละเพราะเราก็ตื้อมันบ่อยๆ
มันคงยอม
เอาไปตื้อเขาตื้อยังไงตื้อยังไง
มันคงยอม
ให้ดอกกุหลาบ ให้
คือให้ดอกกุหลาบเขา
ใช่ให้นมตาหมีคือคนที่คุณรักสมัยรัก
ไม่ใช่ลงลาหมีเรื่องคนที่คุณรักด้วย
เออสมัยก่อนมันต้องให้นมตาหมีไงเพราะคนที่คุณรักไง สมัยก่อน
คิดละเอียดนะพี่
ฉันก็อายทุกวันจะแบบคงใจอ่อนสุดท้ายเขาก็มา
เออ
คงอึดอัดอ่ะจะ
โอเค
เออ
อยากจะบอกแกแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วเราก็คิดอย่างนั้น
เออเออ
นี่ถือว่าเป็นแนวคิดหัวก้าวหน้านะผู้หญิง
เออ มากมาก
เมื่อ 30 ปีก่อนนี่กล้าจีบผู้ชายนี่คือต้องกล้าหาญมาก
มาก
เนี่ย
นึกออกปะ
อึดอัดกับตัวเองอ่ะแบบสมัยก่อนเนาะสมัยเรียนเรามีอินเตอร์คอมเนาะ
ไม่ อ่าอ่า
เออ
กดไง
อ๋อที่กดของ
U 333 U 333
อ๋อเหมือนกับแบบพอไปถึงหน้าหอมันก็จะมีอินเตอร์คอนให้เรากดเพื่อให้เสียงเนี่ยดังที่ชั้นนั้น
สมัยนั้น
อ๋ออ๋อสมัยก่อนเนี่ยเรียก
แล้วก็ออก เรียกเพื่อให้ลงมา
เข้าใจ
ใช่
อย่าให้มีโทรศัพท์
ยังไม่มี
สมัยเนาะ2,500 กว่าเนาะ
ก็ยัง 2,500 อยู่เออโอเคโอเค
2,503 จุด ก็แบบลงมาปุ๊บลงมาถึงก็นั่งก็อายเขินหน้าแดง
ใช่เขิน
กูเขิน
อ๋อ โอเค
กูคือว่า
คิดแต่ตอนนั้นในใจคิดว่า
แบบใช่เลย
ได้แน่นอน
เออเขาต้องมาขอเป็นแฟนแน่
ใช่ ได้
อืม
you แล้วก็แบบ you อะไรหลายรอบ สุดท้ายก็บอก you เราไม่ชอบผู้หญิงเราไม่ชอบผู้หญิง ก็บอก you เราไม่ชอบผู้หญิง
อืม
แต่เราก็ตอนนั้นเราใสๆแล้วเมื่อตอนนั้นมันไม่มีอะไรที่โอเพนเปิดเงี้ย
ๆเออเออ
ก็เลยถามเขาว่าถ้าไม่ชอบผู้หญิงเราชอบอะไร คือไม่รู้เรื่องเลย
โอเค
คือใสมากคือแบบไม่รู้แกต้องอย่าลืมนะว่าเมื่อนู้นมันไม่ยังตอนนั้นฉันก็ชอบแกของคุณไม่
อ่า
นี่คือไม่ใช่หรอสมัยนั้นน่ะ
ไม่ แล้วเขาตอบว่า
เขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงเลย
แล้วก็แล้วที่ยูถามไปต่อว่าแล้วชอบอะไรก็ตอบว่านี่
ตอนนั้น เขาบอกยังไม่รู้ ฉันก็เลย
โอ้ใส่
ไม่รู้
โอเคโอเคอะไร
จริง
ก็ไม่รู้หรอกแล้วก็แบบจบแล้วก็แต่ทำไมก็เดินแต่ว่าตอนวันที่มาหาก็เอะใจทำไมคิ้วเขากัน
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมคิ้วเขากันวะอะไรอย่างเงี้ย
จนถึงวันนี้ได้ติดต่ออัปเดตชีวิตกันบ้างไหม
เขาไปส่องไปอะไรของเขาบ่อย
อยากไปสอบ
ๆสอบอยู
แต่เขา
่
รักแท้มากเออ
แต่งงานแล้วก็ ดูส่องตลอดแหละ
แล้วรู้สึกอะไรไหมทุกวันนี้
ก็คิดว่า
ส่องแล้วก็
ก็ดีแล้วล่ะที่เราตัดใจจากเขาได้ คนที่สองก็แบบไปเรียนแบบไปฝึกสอนเราเรียนคณะ
เล่าไป
ศึกษาแล้วก็ฝึกสอนแล้วก็แบบไปเจอเขา
อ่า อ๋อก็คือไปฝึกสอนที่เดียวกัน
ใช่ก็เลย
แล้ว
แล้วไปเจอกัน
ชอบ
โอเค แล้วชอบครับ
ก็เนี่ยเป็นแฟนกันจนข้าง
เป็นแฟนด้วยถึงขั้นเป็นแฟนด้วย
จริงจัง
เป็นช่วงไหนไม่รู้เรื่อง
คบมา 4-5 ปี
จริงเหรอ
เออ
4-5 ปีจะแต่งงานซื้อบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนั้นเขายังเรียนไม่จบเราเรียนจบแล้วเขาก็โหเที่ยวไร่เที่ยวคือมาหาตลอด
อ่า
เขามาจีบ
ก็ซื้อบ้าน เรียบร้อยจะแบบตกลงเซเยสแล้วว่าจะไปอยู่ด้วยกันซื้อบ้านเรียบร้อยแล้ว
โอเคแล้วเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ เหมือนทั่วไปแหละก็ผู้ชายก็พอมาอยู่แบบมีการงานดีมีการเงินดีมีอะไรดีก็ผู้หญิงก็เข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ย
เรา
อ๋อ
คำถามคือ เราเปย์เขาไหมตอนนั้น
อ๋อไม่ตอนนั้นไม่มีเงินจ้ะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มีเงิน
อ่ะแล้วบ้านเบิร์นอะไรตอนนั้นเออ
แล้ว support ยังไง
ก็ช่วยกันซื้อนะ
อ๋อ
เขาก็ทำงานแบงก์อ่ะเขาก็
หน้าที่การงานเจริญขึ้นดีขึ้นผู้หญิงมาติดต่อหน้าตาดี
ใช่ เขาก็ทำงานแบงก์ ใช่ ใช่
มีเสน่ห์
ใช่
อ่า
หน้าก็เหมือนสมัยก่อนเวลาเดินไปก็จะเหมือน แหม refer ได้แบบเพนเพชรเพนกุลอ่ะ
พอยุคนั้นก็เป็นพระเอกเบอร์
เออ
พี่แจ๊บพี่แจ๊บพี่
ต้น
ใช่
แจ๊บ
พี่แจ๊
โอเคโอเคโอเค
ก็นั่นแหละก็แบบเนี่ย
โอเค
คือคนไหนหน้าตาไม่ดีนี่อยู่ก็ไม่มองนะ
อ่ะ
อย่าใช้คำนั้นค่ะอยู่หน้าตาเฉยๆแต่เขามามองเอง
เดี๋ยวก่อน
เชื่อก่อน แต่อะไรเป็นไทยให้ฟังหน่อย
คือ ไม่ที่ คือกูไม่เห็นความเชื่อมโยงระหว่างคำถามและคำตอบที่เกิดขึ้น
ไม่กูไม่ได้บอกว่า กูอยู่เฉยๆกูไม่เคยแบบแต่สิ่งที่คนที่หน้าตานะ
เราไปจบกันอีท่าไหน
ก็เขาก็มี
จับได้หรือยังไง
จับได้
จับได้ที่ไหน
ห้องคอนโดเขาเพราะตอนนี้
เขามีคอนโดด้วย
ก็แบบแบบคอนโดแบบเตรียมจะย้ายเขาก็มาอยู่คอนโดก่อนเพื่อจะแบบบ้านก็ renovate อยู่ไง
อ๋อ เออเออเออ
ก็ไปที่ห้องคอนโดก็เจอแบบ สรรพสิ่งทุกอย่างของผู้หญิงเต็มห้องหมดเลยนะ
เขาแต่งเองหรือเปล่า เอ้ยคือแบบว่าเอ๊ะทำไมไม่คิดว่าแบบเอ้ยเขาเป็นโจรโรคจิตชอบสะสมอะไรเงี้ย
ตอนแรกที่ พยายามมองดีๆตลอด
คือเข้าข้างตัวเองก่อนตอนนั้น
ใช่ตอนนั้นเขาแบบตาบอดว่างั้นเถอะ
เอออืมอืมอืม
ก็เลยถามเขาว่าทำไมเขาบอกว่าอ๋อแฟนเพื่อนมาขออยู่ด้วยเพื่อนก็มาอยู่ด้วยถ้าพ่อใครแล้วก็แฟนเพื่อนมาด้วย
อ่าอีกสามคนอืม
ไอเราก็เชื่อจน
ก็ต้องเชื่อไม่อยากคือไม่อยากเจ็บอะเนาะมัน
อืม
ใช่
ก็ต้องเชื่อ
อ่าโอเค
ก็ตอนนั้น
ก็ยังไว้ใจ
ก็ เราไว้ใจจนสุดท้ายผู้หญิงก็มาเปิดตัวเองว่าอันนี้ก็เลยอ๋อใช่
ก็ให้อภัย เขาเปิดตัวยังไง ผู้หญิงมาเปิดตัว
ก็ พอรับปริญญาเขาก็ผู้หญิงก็ไปไงไปด้วย
แล้วเราเห็นครั้งแรกรู้สึกยังไง
ช็อกแบบงงมากแบบนี่อะไรวะอะไรเงี้ยช็อกร้องไห้
โอ้ยน้ำตาคลอ
ร้องไห้ คือแบบบินกลับ
น้ำตาคลอ
จำได้เลย moment นั้นที่กลับจากเชียงใหม่มากรุงเทพอ่ะคือแบบกลับมาได้ไงวะโดยไม่รู้ตัว
หมายถึง
ช็อก
ตอนนั้นเรียนจบแล้วมาอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปงานรับปริญญา
ใช่เขายังไม่จบ แต่ก็เป็นงานรับปริญญาเขาก็จบหลังเรา
นี่ถ้าไม่ทำรายการไม่มีวันรู้เลยนะ
อืม
เพื่อการความสับสนคนแรกที่แบบชอบนี่คือคนที่หนึ่งละกันเนาะ
เรียบร้อยไปคนที่หนึ่ง
แล้วคนที่สองที่
จะแต่งงานด้วย
ไปเจอเขาตอนรับปริญญานี่คือคนที่สอง
อ่ะเล่าคนที่สาม
ทำงานปกติทำงานแล้วเขาก็แอบมองเขาชอบผีโกโก้อย่างนี้ไง
เออสวยโก้สวยโก้สวยโก้
จริงๆจริงๆสวยโก้นี่
ใช่
อ่ะอ่ะ
ใช้ได้ผลตลอดเลย
ก็รักเลิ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 กแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นรักแบบคนละจังหวัดไงเขาอยู่จังหวัดหนึ่งเราอยู่จังหวัดหนึ่งไง
อ่ะโอเคอ่าโอเค
ก็แบบจะเจอกันเฉพาะวันเสาร์เขาขับรถเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ย
ไปเจอกันที่ไหนก่อน
ตอนนั้นเราไปทำงานที่ชลบุรี
คนที่สาม อ่ะแล้วก็ไปเจอกันที่ชลบุรี
เขาอยู่บริษัทข้างๆติดกัน
อ๋อ
หากินอยู่แถวเนี้ย
อยู่บริษัทข้าง
เพื่อนคณะเพื่อนคณะไปฝึกสอนร่วมกันไปทำงานอยู่ข้างๆอ่ะโอเค
ๆเขาก็มองทุกวันมองทุกวัน
อ่ะเขามี
เขามองเราทุกอย่าง
ได้มองเราทุกวันเพราะเราแต่ก่อนเรานั่งสองแถวไปทำงานเนี่ย
คือ
อ่า
เขามองเขานั่งสองแถวไป
โอเค
เออ
ทำงาน
เรานั่งสองแถวเราอยู่ตึกเราลงรถข้างถนนอย่างนี้
เอาสิ โอเคโอเค
แล้วก็มีความโก๊ะโก๊ะอะไรของเราไปอย่างเงี้ยเขาก็มองทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
เขาก็แบบชอบเขามาจีบก็ส่งขนมจีบให้ฉันทุกวันนะ
แล้วก็บอกครับ
ส่งอะไรนะ
ขนมจีบ
ขนมจีบคือขนมจีบซาลาเปาอะนะ
ก็ให้รู้ตอนแรกก็งงอ่ะเอ๊ะฉันให้กูทำไมขนมจีบไม่ได้ชอบ
เออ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 
อ๋อมีคนบอกก็เขาจีบแกไงเขาเลยให้ขนมจีบ
เออ
ดูใสเนาะ
เออ
เขาก็บอกยังไงเขาก็ชอบชอบก็จีบ
แบบ
เออกับแต่มันเป็นแต่พออยู่สักพักเรารู้สึกมันปีหนึ่งที่อยู่ที่นั่นแบบนี้มันพอดีมีคนมาชวนมาเข้ามาทำงานกรุงเทพ
จีบแล้ว อ่าโอเค
แล้วก็เฮ้ยบริษัทใหญ่ด้วยนะก็อยากมาก็เลย เอาไงดีวะอันนี้ก็ไม่ชัวร์ว่าจะยังไง
หอบฉลอมเข้ากรุง
เออก็เลยย้ายกลับดีกว่า
ก็ตอนนั้นแสดงว่าตอนจีบกันนี่อยู่จังหวัดเดียวกันอยู่
ใช่
อ๋อ
ตอนนั้น
ก็ตัดสินใจหิ้วฉลอมขึ้นสองแถวเข้ากรุง
ใช่
โอเค
ก็เลยกลับกรุงเทพเขาก็นอยแหละแบบแต่เราก็ไม่รู้ตอนนั้นมันยังไม่ชัวร์อีกแล้วตอนนั้นแบบเหมือนแบบ มันมีคนนี้เข้ามาคนนั้นเข้ามาตัวเขาอะ
ด้วย
เออแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยไม่เอาดีกว่าว่ามันไม่เสถียรสักทีก็เลยเข้ากรุงเทพ
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยแบบพอย้ายกรุงเทพก็แบบคนละจังหวัดเราก็ไม่รู้เราก็เชื่อเขาตลอด
คบกันนานแค่ไหนครับตอนนี้
คนนี้ไม่อยากพูดเลย
ฮะ
คนนี้
ก็พูดมา
เกือบ20ที่มั้ง
เกือบ20 ปีแบบเป็นทางไกลเนี่ยเนาะ
อืม
ตอนนี้กูอยากรู้จริงๆว่าไอ้ที่มึงบอกว่ามึงบริสุทธิ์เนี่ยมึงผ่านมาเนี่ย3 ซีซั่นเนี่ย มึงยังบริสุทธิ์อยู่เปล่า เอาจริงๆคือมึงยืนยันมาจนวันนี้ว่า
อีกคนแรกไม่ต้องนับสิ เออเขาไม่ได้ชอบกู
ไม่เกี่ยวตอนนี้กูอยากรู้ว่าเนี่ยที่มึงผ่านมา 3 ซีซั่นเนี่ย
คนนั้นเขาแบบชอบชอบแต่เลยเออ
3ซีซั่นเนี่ย
มึงก็คิดเองสิ
ดี
แม่
ไม่คือประเด็นที่คือกูรู้แล้วว่ากูคิดแล้วว่ามึงตอแหลเพราะว่ามึงพูดว่ามึงโสดและมึงบริสุทธิ์
เคยถาม
ไม่เคยพูด
โดบ
เออ
ฉันเคยถามว่าเอ้ยยู
ไม่มึง
ไม่มีแฟนแบบไม่เวลาเจอผู้ชายแล้วฉันทำตัวไม่ถูกฉัน
ใช่คือมึงพูดตลอดว่ามึงก็สามารถบนบานศาลกล่าวมือจุดธูปได้เพราะว่ามึงบริสุทธิ์
คือผู้ชายมันต้องแบบเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่แบบโอ้โหมี100 คนกูจะชอบ100 คนนะกูก็ต้องแบบ
จบไงจบไง
แล้ว
ก็ ไม่ติดต่อเลยก็หายไปเลยเพราะว่ามันอยู่คนละจังหวัดด้วยไง
หมายถึงค่อยๆค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ติดต่อกัน
เออใช่
เอามาคนนี้อ่ะจริงๆแล้ว
ทีนี้มาตอนนี้ละ
มนรักสแกมเมอร์
ใช่
โอเค
อันนี้
เขาเคยเป็นที่ปรึกษากับเพื่อน
ใช่
ที่เคยเจอเหตุการณ์พวก call center ด้วยนะ
อย่างเงี้ยบ่อยเออ ห่วงเขาใช่
ไปเตือนเขาตอนนั้นคิดยังไงสมมุติว่าเคส เพื่อน A ที่คิดว่าเขาโดน call center ละ หลอกเนี่ยไปสังเกตอะไรเขาแล้วถึงไปให้คำแนะนำเขา
เขาก็ภาพเอารูปมาให้เราดูว่าคนนี้คนนี้คนนี้ทักคนนี้คนนี้ทักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แบบ มันเป็นไปได้ไงวะมันเป็นไปได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
คือ แต่ที่เจอส่วนใหญ่จะรุ่นแบบมากกว่าเราหรือแบบรุ่นเดียวกับเรา
โอเค
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันยากนะที่คนระดับอายุขนาดเนี้ย
เออ
คนที่มาทักหรือมาเนี่ยมันแบบ วัยรุ่นหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
งาน
มันยาก
แต่มันจะมี keyword นะมันจะมี
ดูทรงละ
keyword
ครับ
ผมชอบคนสูงอายุ
เออ
อืม
ชอบผู้หญิงสูงอายุครับนี่จะเป็น
ใช่
keyword ที่ทำให้เปิดแบบ
ใช่
เปิดประตูกว้างรอรับเลย
ว่าแบบ เราก็ไม่เป็นไปได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ชอบผู้หญิงสูงเยอะ
ใช่ก็จะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองซื้อเสื้อผ้าใช้จ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็อย่าเลยแบบเตือนนะแต่เตือนไปก็เท่านั้นแหละเขา
แล้วเราเคยถามเพื่อนไหมว่าจุดเริ่มต้นที่เขามาจีบเขามาทางไหนกัน
บางคนไม่ได้บอกแต่เราก็งงว่าคือเขาบางคนจะแต่งเรื่องอะแต่พอมารู้เนี่ยก็คือ Facebook
ซึ่งมีประสบการณ์มาแล้วจากเพื่อนใกล้ตัว
อ่า
ก็หยุดเนี่ยประมาณเนี้ย
ใช่ หลายหลายคน
ก็จะแกพอแบบไม่ใช่แต่เราตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเพราะเราไม่เคยโดนกับตัว
อืม อืม
เราไม่รู้
โอเคโอเค
เราได้ยินแต่ชื่อคอลเซ็นเตอร์ชื่ออะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยโดนตัวเราไม่รู้ไง
อืม อ่าโอเค
ก็ มีแต่
คือเอาเป็นว่าง่ายๆคือโดยปกติแล้วคนที่โดน
ง่าย
call center เนี่ยรู้แต่ว่าโดน call center โดน call center แต่มันจะไม่รู้ว่าโดนยังไงถึงเรียกว่าโดน call center แล้วทำไมทำให้คนคนหนึ่งอ่ะมันถลำลึกไปได้ขนาดนั้นวันนี้อยู่ก็จะแชร์แบบลึกๆเลยใช่ไหม
อืม
คือคนอื่นเนี่ยโดนแบบว่า call center โอนเงิน
อ่าใช่
ตำรวจนู่นนี่นั่น
โทรมาหลอกแต่อันเนี้ยมันเป็นอีกเลเวลหนึ่งเลยนะเป็นเลเวลจิตวิทยาในการหลอกเลยนะ
นี่แบบอันนี้แบบ inbox คือเป็นเพื่อนกับเพื่อนของเรา
เดี๋ยวกันนะ call center คนนี้เป็นเพื่อน
แต่ใช้คอม
เขาเรียกว่า
เขาหรือว่าเขาไปเอาเพื่อนของเรามาเป็นเพื่อน
เอ๊ะเขามีศัพท์อะไรนะ love scammer ป่ะ
ใช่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 อะไรนั่นแหละ
หรืออะไรสักอย่างอะไรสักอย่างนะเออเอออะไรสักอย่าง
อันนี้แต่เราตอนแรกไม่รู้เขาเป็นเพื่อนของเพื่อน
ก็เหมือนกับสแกมเมอร์คนนี้แกล้งไป add เพื่อนของเรามาเป็น
อ่า
friend ก่อนเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่ แล้วเพื่อนคนนั้นไม่ใช่เพื่อนแบบ
แล้วหลังจากนั้น
ไม่มี low profile อ่ะเพื่อนค่อนข้างแบบอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เราก็แบบมาทักเราเราก็ไม่รู้จัก
อ่าฮะ
อืม
เราก็
แต่เราไปดูว่าเอ๊ะมันเสือกมี mutual friend
เออเออ
บูโยไปแล้วก็เข้าไปดูโปรไฟล์มันก็แต่ตอนนั้นเราไม่คิดอะไรเลยไม่คิดอะไรเลย inbox มาแล้วก็คุยแล้วก็ออกไม่รู้จักค่ะบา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 เขาก็ถามเคยเจอกันอ๋อผิดค่ะผิดค่ะเราก็ทักไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจจนทักทุกวันทักทุกวันเนี่ยแต่ด้วยความที่เราเป็นคนไม่ได้ชอบอายุน้อย
ร้อยล้าน
เราเป็นคนไม่ใช่ชอบถ้าเป็นเด็กน้อย
ชอบอายุน้อยร้อยคดี นี่คือท้ายโอเค
ยับเงิน
โอเค
เราเป็นคนไม่ได้ถ้าเป็นเด็กรุ่นเด็กๆมาเราก็ไม่ชอบแต่ก็ไม่คิดพออุ้ยคุยมันคุยแบบดีวะ มันแบบมันดีมันมองโลกมันดีดีกว่าอีกสองคนที่คุณรู้จักมีอีกอะไรเงี้ย
เออ
คือต้องให้เครดิตมันมาถ้ามันเป็น แบบ
อาทิเช่น
ก็
เขาคุยเรื่องอะไรมั่งอะ ทุกวี่ทุกวันเนี่ย
ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย ให้การทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบหลายๆอย่างพอคุยไปสักพักอ่ะอันนี้เข้าแบบนี้ละเริ่มถามว่าเอ้ยเราเก็บเงินยังไงเราลงทุนยังไงโปรไฟล์มันดูดีมากเลยอย่างเงี้ย
เออ
โอเค
เราก็เฮ้ยมันดูดีมากเลยมันแบบมันเหลือเชื่อที่จะแบบอาชีพนี้มันจะมาชอบเราอะไรคิดอย่างนี้
อืมแต่
เออ
แล้วเรา
เขาเป็นยังไงอาชีพในโปรไฟล์เป็นยังไงอ่ะ
ก็ เหลือเชื่อ
เป็นหมอค่ะ
เป็นหมอ
เป็น
พอเสร็จถามว่าลงทุนยังไงเราก็บอกว่าเราก็ไอ้นี่ไงก็เก็บเราก็มีกองทุนสำรองของเราทั่วไปไม่ได้อะไรไม่ได้เล่นอะไรเขาบอกไม่เล่นมีเล่นหุ้นไหมมีอะไรไหมเรามาเล่นนี่ไหมอะไรอย่างนี้
อื ม โอเครักแล้วลงทุนต่อ
เออ
ใช่แบบว่าตอนนั้นเราก็แต่ในใจเราตอนนั้นเราคิดอยู่ว่าเอ้ยเราอยากซื้ออันนี้ซื้อบ้าน
โอเค
อืม
หลังนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออยากซื้อบ้านอยากอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบตอนนั้นก็ไม่กล้ามันก็ให้ลงไปก้อนหนึ่งก่อนเล็กๆประมาณ70,000
เออ อ่า
ได้มาเท่าไหร่
อ่า
ลงเจ็ด
ลงเจ็ดได้ก็เกือบเก้าเฮ้ยมันได้นี่หว่า
อืม
พอเสร็จก็เลยแบบโลภไง
อ่า
พอได้คือเจ้าสอบไง
อ่า
พอเสร็จเขาก็หาไปก็ชอบถามอีกว่าเอาลงอีกก้อนไหมอะไรอย่างนี้
เออ อ่า
แล้วก็แบบว่าไม่เอาแล้วพอแล้วกลัวเอาแค่นี้พอ กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าไม่อ่ะลงอันแล้วอัน เป็นหมื่นเสร็จก็ขยับเป็นแสนไง
อ่าก็ยังตัวเล็กๆอยู่นะ
ใช่ก็แบบ พอมันทำไมเสร็จพอทำธุรกรรมเลยเสร็จที่เราขึ้นนี่หว่าเราได้นี่
เออ
ปรากฏอ้าวไม่ใช่อีกอ๋อไม่ได้เราต้องติดมันมีข้อแม้มาเรื่อยๆ ข้อแม้
ไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องสิ่งที่เป็นขั้นตอนอยู่แล้ว
อ่า
แต่อยากจะรู้พฤติกรรมในระหว่างวันมากกว่า
อืม
ทำยังไงเนี่ยนอกจากการคุยเรื่องการลงทุนเนี่ยมันต้องมีสิว่าในระหว่างวัน morning
ไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจหรืออะไรมันคุยจนมันคลิกอะเข้าใจป่ะมันคุยแล้วมันแบบ
เออใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ไม่รู้จะอธิบายเป็นแบบมันคุยแล้วมันทุกอย่างมันใช่หมดเลยว่ะ
จุด รู้ มีแบบว่ากุ๊กกิ๊กมีอะไรทำให้มันเชื่อใจได้ไหมข่าวว่า
อ๋อมีส่งดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ย
ส่งดอกไม้มาให้
คือแบบ
ดอกไม้นี่เราเลือกได้นะถ้าเกิดเป็นแบรนด์พวงหลีดก็ถือว่าเป็นดอกไม้
เออ
อันนี้ไม่รู้ว่ามือสองมาหรือเปล่า
แล้วตอนนั้นได้รับดอกไม้รู้สึกไงบ้าง
ยิ้มสิ
อืม
นี่
happy โลกเบิกบาน
เดี๋ยว กูไปหารูปดอกไม้ โหมึง
โลกเบิกบาน
คือเพื่อนเป็นนักจัดดอกไม้ระดับประเทศมึงไป
ซื้อ
เป็นแฟนพันธุ์แท้ต้องดอกไม้ทำสุดยอดไฮโซใช้หมด
เก่งเข้าใจไหม
สภาพดอกไม้มึง
ต่อให้
ตอนเนี้ยโอ้โห
เขาส่งดอกเดียวมันก็ใช่ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วการที่มึงได้รับดอกไม้เนี่ยแล้วมึงปลื้มปิ่มแล้วมึงไม่เอ๊ะเลยเนี่ยคือกูว่ามันไม่ให้เกียรติมึงเลย
ไม่ตอนนั้นเอ๊ะอะไรวะ
เอ๊ะอะไร
ทำไมเก็บค่าส่งที่กูอะ ให้กูจ่ายค่าส่งมา โดนระดับนั้นทำไม
เพราะมันไม่มีเพราะมันไม่ใช่ระบบ Delivery ปกติ
กูว่าอีสแกมเมอร์ที่อยู่ข้างบ้านมึงแน่นอนอ่ะกูว่าต้องอยู่
ไม่เข้าใจป่ะคนมันแบบมันสีชมพูอ่ะ
หลังจากนั้นลงไปอีกเท่าไหร่
อย่า
กูอยากรู้อ่ะสมมติว่าเขาลงทุนมาแบบว่า
คือตัวเลขก็ไม่จำไม่ได้แล้วเพราะมันเหตุการณ์มัน2 ปีแล้วเนาะ
เออ
คือแบบ
ก็หลังจากนั้นเป็นหลัก
แต่ตอนนั้นน่ะคือไม่ได้ตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดถึงเรื่องไอ้สิ่งเหล่านี้แล้วเรื่องแบบว่าคือแค่อยากได้ของเก่าคืน
รัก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 
อ่า
ตอนนั้นลงไปเท่าไหร่แล้วนะลงไป 100,000 ถอนไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้คิด เป็นแสนอะไรกันเนี่ย
อ่า
70,000ได้มา90,000ลงไปแสนแสนถอนไม่ได้อ่ะ
ทีนี้ก็มีเทคนิคยังไงให้เราเนี่ยโอนต่ออะ
เขาก็บอกว่าเราต้อง เล่นต่อเพื่อที่จะเอาได้เงินตรงเนี้ยไอ้นี่ต่อเพื่อที่จะได้ดึงเอาตรงเก่าเนี่ยออกมาแต่เขาจะมี condition เยอะแยะไงว่าเนื่องจากว่ามีการข้ามอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่า
คือนี่กูสงสัยว่าบ้านมึงไม่มีเน็ตหรอคือแบบข่าวเขาก็ลง
คือ
คมประชาสัมพันธ์ก็มี
เอาอย่างนี้ ใช่
ทำไม
เหตุผลเนี่ยแหละ คือทุกคนแบบเวลาไป อะไรอย่างเงี้ยคนจะชอบบอกว่าไม่ได้ดูข่าวเหรอไม่ได้ดูข่าวไม่ได้ดูข่าวไม่อะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออไม่รับรู้ข่าวสารได้เลยเหรอ
เลยใช่รู้หมดทุกอย่างหมดแต่สิ่งเหล่านี้อยากจะบอกทุกคนแบบ ถ้าใครไม่เกิดให้ระวังแต่ถ้ามันเกิดอ่ะอย่าไปบอกว่าทำไมแกไม่เคยดูข่าวทำไมแกไม่เคยดูเพราะว่าสิ่งเหล่า
เข้าใจ โอ้ sorry sorry ฉันก็เคยพูด
นี้ ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่เคยเกิดกับตัวเราเองบางคนตอนที่เป็นใหม่ๆทุกข์มากดิ่งมากดิ่ง
มีกระดาษทิชชู่ไหมอ่ะจะร้องไห้แล้วมึง
ว่า อยากจะบอกเพื่อนบอกว่าอยากจะบอกมี
โอ้ยแต่ร้องจริงอะมึง
เพื่อน ไม่เพราะตอนนั้นมีประโยคมีเพื่อนคนหนึ่งพาไปวัด
อ่า
แล้วประโยคนั้นแล้วเพื่อนพาไปวัดไปแบบตอนนั้นดิ่งดิ่งมากดิ่งคือแบบไม่อยากอยู่แล้ว
เพราะส่วนใหญ่คนบอกว่าโดน call center แต่ไม่ได้บอกว่าโดนยังไงคือขั้นตอนการอย่างที่บอกแหละขั้นตอนการหลอกนะมันขั้นตอนมันระดับสูงมากที่เล่นกับความรู้สึกคนนะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คนไม่เคยมานั่งเล่าให้ฟังว่าเอ้ยเวลาโดนมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมันแค่บอกว่าเนี่ยโดนอย่างนี้แล้วก็โดนเสียเงินไปมันบอกแค่ว่าโดน
ใช่
call center เหมือนเวลาใครโทรมาถ้าไม่บอกข้อมูลเนี่ยว่าเทคนิคของการโทรของเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อันนี้คือ call center นะเราก็จะไม่มีทางรู้
อยากให้บอกอะไร สั้นๆ กับคนดูว่าถ้าต้องเจอในเหตุการณ์แบบนี้สิ่งที่ควรจะต้องทำสิ่งแรกคืออะไร
สิ่งแรกเอ๊ะแล้วก็ให้ปรึกษาเพื่อนก่อนนะเพื่อนที่เราไว้ใจจริงๆเพื่อนที่รู้สึกว่า ไม่ได้แบบว่าเข้าข้างเราตลอดอ่ะอยากให้เพื่อนที่แบบ อยากให้ปรึกษาเพื่อนแบบว่าคุยกับเพื่อนตรงๆว่าเฮ้ยเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นคือกำลังใจสำคัญที่สุดอะกำลังใจจากคนใกล้ตัวจากครอบครัวจากคนเพื่อนๆเราที่เนี่ยค่ะใกล้ตัวเนี่ยสำคัญที่สุดเลยถ้าแบบ ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดแต่มันเกิดมาแล้วเงี้ย มันดิ่งมันแบบ มันแทบจะทำร้ายตัวร่างกายตัวเองทำร้ายตัวเองอะว่างั้นเถอะจะ
อืม
แต่แบบ เพื่อน ครอบครัวกับเพื่อนเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ
ก็ใครมีเรื่องราวดีๆอยากจะมาแชร์ที่นี่ก็มาแชร์ได้นะครับแต่ขอเป็นเทคนิคที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งสิ้นสุดทางโสดสวัสดีครับ
มนต์รักสแกมเมอร์